กุ้งหวานไหมคะหวานค่ะ ไม่ได้หวานที่กุ้งแต่หวานที่คนตกให้กิน เบย <laughs> เบย เบยเบย เบยเป็นไง ตึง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 สวัสดีครับแม่หนึ่งสวัสดีครับ ไม่ได้หวานที่กุ้ง <laughs> หนูหนูก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเขาลมมาไหนนะเขาไป ตกกุ้งเฉย หนูไปถ่ายไอ้นี่ไง ไป ไปกรุงเทพ ไม่รู้เขาลมไหนไม่รู้ พอตก พอตกได้ปุ๊บเขาบอกได้ว่าซานแฟนคุณได้น่ารักในกันเนี่ยอืมน่ารักจริง น่ารักจริงแล้วก็มาฝากก็บอกว่า เขาพูดอย่างนี้นะเพราะว่านุ่นอะ ไม่ได้ดูไลฟ์ใช่ปะเพราะว่านุ่นนุ่น ทำธุระอยู่ที่กรุงเทพใช่ปะ ถ่ายอยู่ที่กรุงเทพใช่ปะแล้วนุ่นก็ ไม่ได้ดูไลฟ์ใช่ปะแล้วนุ่นก็ เขาเขาเขานั่นนุ่นแล้วเขาก็บอกว่า เธอเขาตกกุ้งมาให้เธอกินพูดแบบนี้อ่ะ จริงพูดแบบนี้แหละ แล้วเราก็บอก thank you เออพี่กันการสวัสดีครับ เขาตกเองพูดแบบนี้นะ แล้วเราก็บอกว่า โอ้โอ้ thank you <laughs> เนี่ยอยู่ในตู้เย็นเนี่ย เพราะว่ากะว่า <coughs> จะลอง <coughs> ตัวทั่วเรียน เนี่ยถุงอยู่ในตู้เย็นเนี่ย ตัวนี้เอามาเพราะว่า มันยังไม่มีที่ มันยังไม่มีที่แบบว่า ปิ้ง กุ้งหวานไหมคะหวานค่ะ ไม่ได้หวานที่กุ้งแต่หวานที่คนตกให้กิน เบย <laughs> เบย เบยเบย